ลุงก้อนขาดไปพุ่นละ
ไหน
ลงหลุมพุ่นละฮะว่านะ
โอ้
เนาะ พัด ดูดิ สุดไหม จำได้กะ ยืนอย่างเงี้ยโอ้โหฮัทนี่พัดอัดวิดีโอใช่ไหมโอ้โห ไอ้ลุงก้อนเน็ตไอ้พัดไอ้ยิงอ่ะ โอ้ย ต้องขับลงแบบไวหน่อยนะพัดอย่างเงี้ยไม่ได้ขับลงช้านะเว้ย
ลงปื๊ดเลยอะ
จึ๊ก
ไอ้ลุงกอเขาดูทาง เป็นไรหรอก
ใช่ไง ไม้ พัด พัดดูโค้งกันก่อนพัดดูโค้งเมื่อกี้ลุงก้อนขึ้นมาได้ไงวะ โค้งหักศอกเนี้ยนะไม่เข้าใจเลยวะ เนาะคือมันต้องส่งรถส่งมาเงี้ย
โอ้โห วิไม่เห็นลุงกอเขาขี่หรอ
โค้งรอบมาได้อะเนาะ เดี๋ยวก่อนใจเย็นเดี๋ยวก่อน ถอยถอย